กองกอง
ค่ะ
อ๋อเรียบร้อยแล้วครับนายเรียบร้อยแล้วครับ
เอ่อ เรื่องที่เกิดขึ้นก็คือว่าลานา พาเพื่อนๆนะคะได้ไปเที่ยว นะคะแล้วก็ในระหว่างที่กำลังจะกลับนะคะก็มีเอ่อ กลุ่มผู้หญิงได้ทำพยายามยั่วยุแล้วก็ เอ่อ พยายามยั่วยั่วยั่วยุอะค่ะแล้วก็นาก็เดินกลับ เดินกลับไปกับเพื่อน ซึ่งเขาก็กระโดดเข้ามาข้างหน้าเพื่อนแล้วเพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยยูหยุดหยุดหยุดยั่วยุได้ไหมหยุด แล้วเขาบอกว่าทำไมทำไมก็แค่ร้องเพลงอะทำไมมีปัญหาอะไร แล้วนาก็เลยเดินเข้าเดินเข้าไป เพราะเพื่อนนาเป็นชาวต่างชาติเขาไม่ได้รู้เรื่องนะฟังไม่รู้เรื่องนาก็บอกว่าเฮ้ยอยู่หยุดพอนะคะแล้วก็ เออเขาก็ยังไม่พอเขาก็ยังบอกว่าก็ทำไมอ่ะก็ร้องเพลงแค่นี้ทำไม ยั่วยุต่อไป แล้วก็เสร็จปุ๊บเนี่ยเพื่อนที่เพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งของเขาเนี่ยที่กำลังดึงห้ามเขาอยู่เนี่ยก็คือก็หลุดเขาก็ กระโดดใส่นาแล้วก็คว้านาลงไปเพื่อนเขาก็เข้ามารุมอีก เอ่อ จนผู้หญิงคนที่สามก็เข้ามารุมนาอีกแล้วก็เอ่อเพื่อนนาก็สามารถที่จะคว้าตัวผู้หญิงคนหนึ่งไว้แล้วก็ เอ่อก็ สองคนก็รุมนาอย่างเงี้ยค่ะเสร็จปุ๊บก็มีการ์ดมามามาสกัดแยกซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยผู้หญิงคนที่ได้ทำร้ายร่างกายนานาก็ไม่เคยรู้จักมาก่อนไม่เคยเจอมาก่อนแม้กระทั่งที่เอ่ออยู่ข้างในสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยก็ไม่ได้ ไม่ไม่คิดว่าเขาอยู่ข้างในด้วยซ้ำก็ไม่เคยไม่เคยเห็นมาก่อนไม่ได้สังเกตเพราะว่านายอยู่กับกลุ่มเพื่อนนาเนี่ยก็คือก็ไม่ได้ ยุ่งไม่ได้มองไม่ได้อะไรกับใครคนอื่นเลย ก็คือเริ่มเห็นมันเกิดด้านหน้าของของสถานที่เที่ยวตอนช่วงระหว่างกำลังจะกลับเท่านั้นเองค่ะ
สรุปก็คือมีสามคนที่รุมทำร้ายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นผู้หญิงหมดเลยฮะ
ใช่ค่ะ
ไม่เคยมีเรื่องโกรธเคืองหรือรู้จักกันมาก่อน
ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนค่ะ
มันมันจะเกี่ยวกับการเมืองที่หนูขึ้นเคยขึ้นเวทีกกต
ไม่เกี่ยวค่ะ
ที่ว่ายั่วยุนี่เขาพูดยังไงบ้าง
ยั่วยุก็คือ ตอนที่นากำลังรอรอเพื่อนนาออกมาใช่ไหมคะเพราะนานายืนอยู่ในบริเวณด้านหน้าเอ่อด้านหน้าประตูทางเข้า ด้านด้านในประตูทางเข้าเขาก็ <clears throat> มีการร้องเพลงแล้วก็มีท่าทียั่วยุแล้วก็มองนาซึ่งนาก็แบบไม่ได้สนใจเพราะว่าคืออะไรแบบนี้เนี่ยนาก็คือหนึ่งมันมันด้วยด้วยเวลาในขนาดนั้น เอ่อ เขาได้เขาได้ดื่มสุรามาหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็คือไม่ได้ต้องไม่ต้องสนใจอยู่แล้วเพราะว่ามันมัน ใส่ใจกับอะไรแบบนี้ในช่วงเวลานั้นเนี่ยมันมันไม่ใช่เรื่องนาก็ไม่ได้สนใจพอเพื่อนนาเดินออกมาปุ๊บเนี่ยเพื่อนนาก็เห็นเพื่อนนาก็บอกว่าเฮ้ยเขาทำอะไรของเขาทำไมต้องเขาต้องมายั่วยุนาอะไรขนาดนั้นด้วยท่าทีด้วยการแบบว่าเหมือนเยาะเย้ยเหมือนเหมือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะนาก็บอกว่าเฮ้ยช่างมันเถอะกลับเรากลับกันเถอะแล้วก็เสร็จปุ๊บเนี่ยเอ่อ พอเขาเดินเข้ามาใกล้ๆเขาก็กระโดด ไปข้างหน้าของเพื่อนนาแล้วก็แบบว่ายั่วยุต่อเพื่อนนาเลยบอกว่าเฮ้ย stop หยุด stop เขาก็บอกว่าก็ทำไมอ่ะก็ร้องเพลงอ่ะ ก็แค่ร้องเพลงอ่ะแล้วทำไมมีอะไร
เขาร้องเพลงอะไร
เขาร้องเพลงอะไร
ร้องเพลงของนาค่ะ
ปากแดง
ค่ะ เท่านั้นเองแล้วนาก็บอกว่าเออเสร็จปุ๊บเพื่อนนาก็บอกว่าเฮ้ย stop stop แล้วนาก็บอกว่านาก็เลยเดินนาก็เลยเดินเข้าไปแล้วบอกว่าเฮ้ย พอคุณพอเขาบอกว่าก็ทำไมอ่ะก็ร้องเพลงอ่ะมีปัญหาอะไรหรอมีปัญหาอะไร เขาอะไรแค่นี้แล้วคือทำท่าทีจะเข้ามาจะเข้ามาใส่ จะเข้ามาเข้ามาทำร้ายเพื่อนเขาก็ดึงดึงอยู่จนเพื่อนเขาดึงดึงไม่อยู่เขาก็กระโดดเข้ามาคว้าตัวนาลงไปที่พื้นแล้วก็เพื่อนเขาสองคนรุมนาแล้วก็เสร็จปุ๊บก็มีเอ่อเพื่อนคนที่สามของเขาเข้ามาเสร็จปุ๊บเพื่อนนาก็ดึง ผู้หญิงคนหนึ่งออก จนในที่สุดก็คือการ์ดที่อยู่หน้าร้านเนี่ยเขาก็เข้ามาแยกจับแยกค่ะ
แล้วทรัพย์สินของนาหายไปได้ยังไงกระเป๋า
คืออันอันอันนี้อันนี้ไม่ไม่ไม่กล่าวเอ่อโทษใครเพราะว่านาไม่แน่ใจว่ามันหายในช่วงช่วงตรงไหนนาเชื่อว่าเหตุเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นจากที่ว่าเอ่อเขาตั้งใจที่จะมามามาลักทรัพย์ คิดว่าอาจจะทำหล่นเอ่อ หลังเกิดเหตุ แต่ไม่แต่แต่แต่จำไม่ได้ว่าช่วงไหนค่ะว่าตอนไหนค่ะ
ก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่ก็ยืนยันจะขอเอาเรื่องให้ถึงที่สุด ว่า
ก็ ก็นาก็ไม่รู้อ่ะก็คือนาโดนทำร้ายร่างกายนะก็ไปแจ้งความตามปกติคือนาก็ไม่รู้ว่าจริงๆขั้นตอนมันต้องเป็นอะไรไงต่อไปเพราะนาก็ไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาก่อนนะคะเพียงแต่ว่าโอเคก็คือเอ่อในเมื่อเราถูกทำร้ายเราก็ต้องการที่จะเอาผิด นาก็ไม่รู้ว่าการเอาผิดเนี่ยมันมันมันในลักษณะของกฎหมายมันเป็นอะไรยังไงบ้างแต่ว่าก็ ก็ถ้าเกิดเอาผิดก็เอาผิด
จะขอเอาผิดให้ถึงที่สุดตามกฎหมาย
ก็ตามกฎหมายก็เท่านั้นเองค่ะ
ตอนนี้หมอว่าไงบ้างเจ็บอะไรตรงไหนยังไงบ้าง
ก็ต้องก็ต้องเข้ามาทำทำแผลทุกวันค่ะเพราะว่าเพราะว่าที่ที่เล็บที่มันเอ่อปิดอยู่เนี่ยค่อนข้างจะเป็นหนักหน่อย
เล็บฉีกใช่ไหมครับหรือว่า
ค่ะเล็บเล็บจริงหลุดไปหมดเลยค่ะ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่มันก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าคนก็มีสิทธิ์ที่จะร้องเพลงนะได้หมดทุกคนเพียงแต่ว่าพฤติกรรมแล้วก็แล้วก็เอ่อการยั่วยุนั้นมันอันนั้นอันนั้นคือคือสิ่งที่มันทำให้แบบว่าเฮ้ยแบบ หยุดหยุดดิอะไรเงี้ยเพื่อนนาเห็นแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยหยุดหยุดดิอะไรเงี้ยค่ะ พอเสร็จปุ๊บนาก็จะนาก็บอกว่านาก็จะโอเคเราเราไปเราเราแยกไปกันเถอะผู้หญิงคนนั้นก็คือ จากจากที่ตอนแรก เอ่อพูดใส่เพื่อนนาเขาก็มาพูดใส่นาแทนว่าเอ้าแล้วทำไมอ่ะอะไรมาหาเรื่องนาแทน
มีแซวข้ามโต๊ะกันไหมฮะข้างใน
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มี
เพราะว่าข้างในค่อนข้างจะโล่งมากแล้วก็
อืม
เอ่อนาไม่คิดว่ากลุ่มนี้อยู่ข้างในซะด้วยซ้ำคือนาจำไม่ได้นาจำไม่ได้ถึงแม้เขาอยู่นาก็ไม่ไม่ได้สังเกตเห็นเขาเพราะว่าไม่ได้สนใจ
อืม